ZTV.
มาอยู่ที่บูธของ Ford นะครับต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆครับแล้วก็มีรถหลายรุ่นเนี่ยมาโชว์ในงานนี้นะครับจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆและมีทีเด็ดอะไรบ้างไปฟังจากผู้บริหารกันเลยครับ
วันนี้ครับ Ford มีรถไฮไลท์ที่เปิดตัวทั้งหมด 4 รุ่น เริ่มจาก Ranger Stormtrak Stormtrak มีด้วยกัน 2 รุ่น 4x2 ราคาเริ่มต้น 1,264,000 บาท Stormtrak 4x4 ราคาเริ่มต้น 1,399,000 บาท อีกตัวหนึ่ง Ranger Raptor เครื่อง 2 ลิตร เทอร์โบคู่ เราเปิดตัวในราคา 1,769,000 บาท อีกตัวหนึ่งครับ ของรถกระบะ 4 ประตู เกียร์ออโตเมติก เรามีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่น เป็นรุ่น 4 ประตูกับรุ่นตอนครึ่ง ราคาเริ่มต้นสุดเร้าใจครับ 794,000 บาทสำหรับตัวกระบะตอนครึ่งนะครับพระเอกของเราที่สำคัญในวันนี้ครับ Everest Wildtrak คนที่ชอบไลฟ์สไตล์รักครอบครัวการผจญภัย เริ่มต้นด้วยราคา 1,899,000 บาท นอกจากนี้ครับ Ford Ranger ทุกรุ่น Everest ทุกรุ่น ยังมีแถมโปรแกรม Ford Care ซึ่งรับประกันจากโรงงานนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโล พร้อมฟรีประกันภัย Ford Ensure 1 ปี เชิญชวนมาที่บูธ Ford นะครับในงาน Motor Show ครั้งที่ 44 นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับแวะมาที่งานนี้ก็อย่าลืมแวะมาที่บูธของ Ford ด้วยนะครับรับรองได้เลยว่าถูกใจสายลุยแน่ๆครับ